สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อที่สอง ก็คือการสร้างและออกแบบตารางนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นผมขออนุญาต เปิดไปยังเว็บไซต์ต้นฉบับนะครับ ที่เราได้ทำการออกแบบไว้ การที่เราจะสร้างเว็บไซต์ได้นะครับ เราจะต้องมีการ ออกแบบ ทั้งหมดนะครับของเว็บไซต์ ในที่นี้ผมได้ออกแบบไว้ ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะทำการสร้างตารางก็คือ เจ็ดแถว สาม คอลัมน์ด้วยกัน ซึ่ง เจ็ด แถว สาม คอลัมน์ นั้นเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แถวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ในส่วนของแบนเนอร์นะครับ แถวที่สองก็คือในส่วนของตัวหนังสือวิ่งตัวนี้นะครับ แถวที่สามก็คือบริเวณ ตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ main menu ลิงก์ภายนอกผู้จัดทำแล้วก็ปฏิทินต่างๆนะครับ ต่อไปแถวที่สี่นะครับ ผมก็จะทำการเว้นว่างเอาไว้นะครับ ก็คือบริเวณนี้ นะครับ เราก็จะทำการเว้นว่างเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ใช้ในการปรับแต่งหรือว่าใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆได้ครับ แถวที่ห้าก็คือในส่วนของข่าวการศึกษาแล้วก็ Facebook นะครับ ต่อไปในส่วนของแถวที่หก ก็จะไปในเรื่องของ back to top นะครับ ก็คือบริเวณนี้ ผมจะให้เป็นแถวที่หกแล้วกันนะครับ และแถวที่เจ็ดก็คือในส่วนของ footer นะครับ ก็คือบริเวณนี้ นี่คือแถวนะครับที่เราได้ออกแบบไว้ ต่อไปนะครับในส่วนของคอลัมน์เราจะทำการออกแบบไว้ทั้งหมดกี่คอลัมน์ นะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการออกแบบไว้สามคอลัมน์ ก็คือคอลัมน์ที่หนึ่ง ครับ คอลัมน์ที่หนึ่ง นะคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับอ๋อโทษที คอลัมน์ที่หนึ่งก็คือ left menu นะครับ คอลัมน์ที่สองนะครับ ก็คือบริเวณตรงกลางเนี่ยครับ ส่วนของการใส่ สไลด์เมนูต่างๆนะครับ ส่วนของการใส่ลิงก์ YouTube นะครับ แล้วก็ในส่วนของการ ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ คอนเทนต์ต่างๆที่เราได้ทำการ ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ต่อไปคอลัมน์ที่สามนะครับ ก็คือ ไลฟ์เมนูนะครับ ก็คือบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็คือ เจ็ดแถว สาม คอลัมน์นะครับ หรือสามารถ เพิ่มลบแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ เรามาเริ่มทำการสร้างตารางกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือเปิดโปรแกรม ขึ้นมานะครับ แล้วให้เราไปที่ toolbar ที่ชื่อว่า Common แล้วก็จะเห็น ตารางนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้เกิดขึ้นมานะครับ Table นั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็คือ ให้เราคลิก ที่ ตารางนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ พอคลิกตารางเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราใส่นะครับ ข้อมูลลงไปก็คือ row ก็คือแถว เราก็ทำการใส่ทั้งหมด เจ็ด แถวนะครับ สาม คอลัมน์ Table width นะครับ ก็คือเราได้ทำการออกแบบแบนเนอร์ไว้ หนึ่งพัน พิกเซล เพราะฉะนั้นตาราง ก็จะมีความกว้างขนาด หนึ่งพัน พิกเซล นะครับ แล้วก็ใส่ หนึ่งพัน พิกเซล นะครับ Border นะครับ เราจะทำการใส่ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ต่อจากนั้นก็ให้เราคลิกโอเค เมื่อเราคลิกโอเคเสร็จแล้วครับ ตารางก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราลักษณะเช่นนี้ นะครับ นี่คือการสร้างตารางนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด แถว สาม คอลัมน์ด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือการ สร้างตารางนะครับ แล้วก็ตามที่เราได้ทำการออกแบบไว้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้า ก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการ ใส่ Image นะครับต่างๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ